สีสายถูกต้องนะครับ สายลายสายที่มีไฟก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตันสายที่ไม่มีไฟก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปลี่ยนเต้ารับเดี่ยวคู่แบบสองขา เป็นเต้ารับคู่แบบสามขามีกราวกันนะครับ รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย ส่วนรูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสายนิวตัน สายลายนะครับ สายที่มีไฟ สายนิวตันนะครับ สายที่ไม่มีไฟนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนเต้ารับคู่กันเลยนะครับ ก่อนทำการเปลี่ยนนะครับ off เบรกเกอร์ทุกครั้ง เมื่อเรา off เบรกเกอร์แล้วนะครับ เช็คที่เต้ารับด้วยไขควงเช็คไฟนะครับ ว่ายังมีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ ถอดหน้ากากนะครับ สกรูสองตัวนะครับ ถอดออก เมื่อกี้นะครับ รูด้านบนนะครับ รูที่มีไฟ รูที่มีไฟนะครับ ก็คือสายลาย สายที่มีไฟ รูด้านล่างนะครับ รูที่ไม่มีไฟ ก็คือสายนิวตันนะครับ รูด้านบนนะครับ สายลาย สายที่มีไฟ สีสายถูกต้องนะครับ สายลาย สายที่มีไฟ ก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตัน สายที่ไม่มีไฟ ก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับ สายลาย สายที่มีไฟ สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะถอดสายไฟออกจากเต้ารับนะครับ จุดนี้นะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ดึงสายออกนะครับ ด้านบนเหมือนกันนะครับ กด แล้วก็ดึงสายออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสายนิวตัน และรูตรงกลางนะครับ รูสำหรับสายกราว ส่วนด้านหลังนะครับ รูสำหรับสายลายนะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน รูสำหรับสายนิวตันนะครับ สองรูนี้ก็จะต่อถึงกัน และรูสำหรับสายกราวนะครับ สองรูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ ก็คือสายลาย สายที่มีไฟนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ รูด้านบนนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ดันเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สายสีฟ้า สาย neutral ก็จะมาเข้าด้านล่างของเต้ารับคู่นะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ส่วนสาย ground นะครับ ไม่มีนะครับ จุดนี้เราต่อแค่สายลายและสาย neutral สำหรับท่านใดที่ต้องการจะต่อสาย ground นะครับ เราสามารถเพิ่มสาย ground ได้นะครับ สาย ground นะครับ เราจะเพิ่มมาจากตู้ Consumer Unit โดยมาจาก busbar ground นะครับ ส่วนวงจรนี้นะครับ ไม่มีสาย ground นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาประกอบเต้ารับคู่แบบมี ground กันนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสาย neutral สายลาย สาย neutral รูสำหรับสายลายนะครับ คือรูที่มีไฟ รูสำหรับสาย neutral นะครับ รูที่ไม่มีไฟ สำหรับสาย ground นะครับ เราไม่ได้ต่อนะครับ เราสามารถเพิ่มสาย ground ได้นะครับ โดยสาย ground นะครับ เดินมาจากตู้ Consumer Unit จาก busbar ground ก็จะมาเข้าจุดเต้ารับจุดนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ